ก็ได้ด้วย
อะไรต่อไป
อ่ะต่อไป เช้านี้อยากทำอะไรกิน
อ่า เอาแซนด์วิช
เยอะไปละเยอะไปละเยอะไปละแซนด์วิชทูน่าซื้อก็ได้
ทูน่าเอา เอาเอาเบาๆเบาๆสสเต็กเนื้อแล้วกัน
อ่ะเอาเบาๆแล้วกัน สเต็กเนื้อยังแรงไปนะครับเอาซุปดีกว่านี่พี่น้องซุปครีมเห็ดแต่วันนี้เราจะมีเอ่อที่นอกเหนือจากซุปครีมวันนั้นที่เราทำเราจะมีตัวอื่นใส่ด้วยนะครับอ่ะ
เอาซุป อ่า เดี๋ยวนิดนึง
อะไรอ่ะ
ระหว่างนี้เนี่ยพี่น้องสามารถโทรสั่งสินค้าได้ที่สองหมายเลขแต่เบอร์สดนี่ขอขอพักไว้แป๊บหนึ่งนะครับที่สองหมายเลขนะครับศูนย์
ได้เลยได้เลย ครับ ครับ อ่ะ
แปด แปดศูนย์แปดแปด
ขยับหน่อย
สอง สี่ เก้าสามศูนย์แปดห้า
เก้าสามศูนย์แปดห้าสองสองเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า
สองสองเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า ก็โทรเข้ามาสั่งสินค้าได้ตลอดเลยนะครับ
ครับ
อ่ะเอาอะไรก่อน
อ่ะช่วยขยับหน่อย
ขยับขยับ
ไม่ขยับสินค้า
อ่ะขยับสินค้า
คุณมาซุดลองแกะสิ แกะไม่ออกเนี่ย
ตอนนี้มีแต่แพะได้ปะ
ใช่ก็มีแต่แพะแบะ
มามามา
อ่ะอ่ะอ่ะนะครับ
ครับผม
คุณผู้ชม
มีนี่ด้วย
ใช่แต่ว่าในการทำของเราวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของวิตามินเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อโปรตีนมาเล็กน้อยนะครับโปรตีนมาสักเล็กน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
นี่ด้วย อ่ะ ครับ อ่ะขยับไป
ขยับไปจะได้ไม่บังคุณมันซูดนะครับอ่ะโอเคนะครับเมื่อฉีกซองแล้วนะครับ
นี่ฉีกซองเลย
ฉีกซองเลย
อ่ะวางวางไว้นี่นะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวระวัง
เห็นป่ะ
อ่ะ วางเดี๋ยวอินอินอินชาเลาะนะเราจะหา <laughs> แบบ มีอุปกรณ์เฉพาะของ Whiteshop เลย
อ่ะได้
ในการสาธิตทำอ้าวเทคุณมันซูด
เดี๋ยวยังฉีกกันอันนี้ฉีกนิดเดียวเองต้องฉีก
ฉีกเยอะๆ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 ในการฉีกนี่คุณก็จะหาศิลปะในการฉีกใช่ไหม
ฉีกเยอะหน่อย อ่า ใช่ แล้วก็เทลงไป
เท อ่าพอเทเนี่ย พี่น้องจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเอ่อเป็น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 ผงนะฮะแล้วก็เป็นเป็นตัวของเห็ดนะครับเป็นเห็ดเป็นก้อนๆนะที่เขาทำอัดแห้งไว้
ผง ครับ อาจจะเห็น
นี่พี่น้องเห็นเห็นอย่างเงี้ยโอ้มันจะเข้มข้นยังไงอ่ะเดี๋ยวพี่น้องคอยดูนะแต่อันเนี้ยแก้วอย่างเงี้ยนะพี่น้องนี่เราเติมแค่ประมาณนี้พอเอากล้องซูมนิดนึงเราเติมแค่ประมาณตรงขอบนี้นี่เห็นไหมตรงขอบนี้ก็พอเอากดครับ
ไม่ชัดเท่าไหร่ อ่ะ อ่า พอไหม
กดอีกหน่อย พอก่อน
อ่า
กระเด็น
แล้วก็มนุษย์
ทำไมอ่ะ
คน
คนโอ้ เนี่ยพี่น้อง
ครับ
ถ้ามันเข้มไปถ้ามันเข้มไปนะก็เดี๋ยวโอ้ยกระเด็น
ใจเย็นดิ
อ่ะ มันข้นไปนิดนึง กดกดอีก
อีก
พอ
อันนี้เป็นระบบกดน้ำอัตโนอัตโนมัตินะเนี่ย
อัตโนมือฮะ
อัตโน
อยู่อยู่ที่มืออ้าวพี่น้อง
ครับ
พอเสร็จปุ๊บนี่พี่น้องครับ
มีอะไรเนี่ย
และในวันนี้
อ่ะให้ดู
อ่ะให้ดู
มีอะไรเนี่ย
เป็นไก่ครับเป็นไก่ฉีก
ไก่ฉีกนะ
ใช่อันนี้
คือไก่นี่ต้มสุกแล้วนะ
ต้มสุกแล้วนะครับต้มสุกแล้วเสร็จปุ๊บอ่ะนะครับ
ครับ อ่ะ หยิบไป
เราก็จะใช้ไก่ฉีกนะครับ
เทลงไปเลย
ใส่ลงไป นะครับอ่ะนี่นี่ให้พูนนิดนึงอันนี้ก็นะครับสำหรับเด็กที่เอ่อชื่นชื่นชอบนะครับ
อือหือนี่ซุปทรงเครื่องเลยเนี่ย
นี่ ใช่ซุปทรงเครื่องเสร็จแล้วครับอันนี้เป็นใบผักกาดหอมนะครับเราก็ฉีกใบผักกาดหอมสักเล็กน้อยแต่งหน้าให้สวยงาม
ครับ
นะครับผักกาดหอมนี่มีประโยชน์นะครับอ่ะเสร็จแล้วอ่ะครับผมอ่ะ
อันนี้เสิร์ฟเลย
เสิร์ฟได้เลยทันทีทันใดง่ายๆบางคนโอ้โหไปหาชามนะครับบางคนตัวใหญ่ก็ไม่ต้องใช้ขันโตบด้วยครับครับชามชามชามอันนี้ไม่ต้องอันนี้สะดวกนะฮะถ้ามีหูนี่ยิ่งสะดวกอ่ะลองดูลองดูลองดูอ่ะลองดู
โอ้โห เอาเหรอ ถ้ามีหูมันจะฟังง่ายหน่อย
เฮ้ยมันสุด
ไม่เกี่ยวมันจะถือง่าย
คุณเล่นกับ อ่ะนี่นะครับอ่ะ
ยังไม่ได้กินยังไม่อร่อยครับ
อ่ะ ดูดูครับนี่นะครับเพียงแค่นี้
ครับ
คุณหนูหนูก็จะได้เขาเรียกว่าประโยชน์นะครับจากซุปเห็ดแล้วก็ประโยชน์จากเนื้อไก่ประโยชน์จากผักและที่สำคัญถ้าบ้านใดมีเวลานะครับต้มบรอกโคลีนะครับไม่ต้องถึงยี่สิบนาทีนะครับเพราะแคลเซียมมันจะออกหมดบรอกโคลีแครอทนะครับแล้วก็ทำนะรายการนี้เนี่ย
อืม อ่า ครับ อืม ครับ
ต้องให้ใครรู้ไหมถึงจะเหมาะเกี่ยวกับเด็กๆเนี่ยคุณชากิตอ่า
ไม่รู้ อ๋อ คุณชาคิดครับ
ครับคุณริสกีครับเขาจะยังไงเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
ไม่ใช่อัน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  อันนั้นกระทะทองแล้วอันกระทะทองแล้ว
อ๋อเขายืนมองอ๋ออันนั้น อันนั้นอันนั้นเชฟกระทะเหล็กกระทะทอง <laughs> นะครับอ่ะอันนี้ก็ผ่านไป
ครับ มันดูมันดูดีนะเนี่ย ขอนิดหนึ่งนะมันดูดีมากเลย
ครับ
ผมไม่คิดว่าคุณริสกีเนี่ยจะทำอะไรที่มันดูดีได้ ไม่ใช่
อ่ะ
ครับ
เสร็จปุ๊บแหม
อ่ะเดี๋ยวคุณชากิดจะมาชิมเหรอครับ
เอาคุณจะคุณชากิตจะมาชิมเหรอครับ
อ่ะเชิญเลยครับ
อ่ะเชิญเลยครับรักแท้เกิดที่บ้านอ่ะขอเรียนเชิญคุณชากิตครับอ่ะมาแล้วครับคุณชากิตทักทักทักทายพี่น้องหน่อยสิครับ
มาตรงนี้เลยครับ
บิสมิลลาห์ครับเอ่อไม่ไม่คิดจะมีเก้าอี้ให้แขกรับเชิญเลยเหรอครับเนี่ย
ผมต้องเสียสละครับ
อ่าเสียสละเลย อ่ะเอามา
อ่ะคุณชากิตนั่งเลยครับ
อ่ะเอาเลย
รายการนี้วาไรตี้มากเลยนะครับ
ขออนุญาต ขออนุญาตเรียลลิตี้เรียลลิตี้
เรานั่งกันสดสดร้อนร้อน
อ่ะ
หลังจากที่ได้ดูมาแล้วเนี่ย
อย่าซากันรอครับ
ครับอ่า
ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าเมื่อไหร่ผมจะมีโอกาสได้ทำกินนะครับ
ครับ
อ่า
ก็ได้
ที่บ้านไม่มีน้ำร้อนเหรอครับ
มีครับแต่ว่า
ที่บ้านไม่มีผักกาด
ใช่ครับผักกาดนี่หายากมากไม่ใช่ฮะ
ชากิตขออัน อ๋อผักกาดนี่หายากอ่ะคุณชากิตอ่ะ
เอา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 ไง
บอลองบอลองบอลองอ่ะ
โอเค เบาะลองอ่ะครับผม
บิสมิลลาห์
โอ้โหสุดยอดมากเลย
ยังไม่ได้เข้าปากเลยคุณชากิตครับเอาจับหน่อยครับจับหน่อยครับจับหน่อยครับต้องจับตอนทานนะครับ
ยัง เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยว นี่คือ
อันนี้คือซุปครีมเห็ด
โอ้โห
ผมติดกับติดกับการจับภาพเดี่ยวใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ครับคุณคุณชากิตครับซุปครีมเห็ดนี่
คุณ คุณกล้ากินไหมเนี่ย
ทำไมคุณทานแบบลาบเลยล่ะ
คือ คือถ้าซูมมาใกล้ๆในจอสี่เหลี่ยมนี่จะเรื่องหนึ่งนะ
ครับ
ผมตัด skinhead แล้วมาอยู่ในจอวงกลมนี่ก็
เข้ากับหัวเลย
ผมนึกว่า โรโรนัลโดนะครับ
ครับผม
อ่ะ ลองเลย
เป็นอย่างไรบ้างครับ
ยัง
โอเค
อือหือ สัมผัสแรกที่เข้าไปนะครับ
เป็นไงบ้างครับคุณชาคริต
มันก็ไปปูบนลิ้น
สัมผัสถึงรสกุ้งปู
ไม่มี
ไม่มีมันเป็นซุปครีมเห็ดกุ้งปูคุณมาจากไหนคุณจินตนาการสูงส่งคุณชาคริต
ไม่มีเหรอ กุ้งปูเนี่ยไม่มีเลย
อ่า
อ๋อ
แต่ได้กลิ่น
ใช่เลยกลิ่นหอมของเนื้อวัว
เนื้อไก่ครับผมใส่เนื้อไก่ครับ
เนื้อไก่ ไก่ที่เข้ามาเนี่ย
นี่เดี๋ยวลุงแสเอามีดมาแทงเลยนะมองว่าจะไปขอลุงแสมาเนื้อวัวอยู่ข้างล่างนะครับ
อ่ะอ่ะ
อร่อยอร่อยคือคือ
ครับ
คือมันกำลังดีเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวคุณสองคนคุยกันต่อแล้วเดี๋ยวผมไป
ไปชิมเต็มที่หน่อย
ไปชิมกันเต็มที่ครับก็อร่อยมากครับ
อ่าฮะ อ่า
ครับ คุณมาแค่
เขาทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปสรุปพี่น้องหน่อย
นี้ใช่ไหม อ่ะสรุปให้พี่น้องหน่อย
คือมันจะ หวาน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 นุ่มๆนิดนึง
ครับ
อ่ะ
คือคือซุปเห็ดเนี่ยธรรมดาถ้าเป็นซุปเห็ดที่เป็นเห็ดชิ้นๆเนี่ย
ครับ
ครับ
มันจะมันจะต้องเคี้ยวไง
อ่า
อันนี้คือมันลื่น
มันลื่น
อ่า
อันนี้เคี้ยวก็คือเคี้ยวเนื้อไก่เราก็สามารถแบบ
อืม
แล้วก็มีเนื้อเนื้อเห็ด
เขาเรียกว่า
มีเนื้อเห็ดด้วยนะ
หน่อยๆ
อ่าใช่ใช่แต่หมายความว่ามันไม่ต้อง
อ่าอ่า
ครับ
เคี้ยวแบบ เต็มที่เลยแต่ว่า มันมันยังไงอ่ะ
มันไหลลงคอไปเลย
มันไหลไปเลย
ครับ
โอเค
เออ
และที่สำคัญนะครับคุณชากิตอันนี้เนี่ยไม่มีส่วนผสมของผงชูรส
โอเค
โอ้โห
อ่านี่แหละ
สัมผัสได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าธรรมดาเนี่ยถ้าถ้ากินแล้วมันมีผงชูรสเนี่ยจะหิวน้ำเลย
นี่แหละ ครับ
อ๋อใช่
เพราะมันจะ
หนึ่งกล่องยี่สิบซองราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทในวันนี้เราจัดโปรโมชั่นมัน
ครับผม
ครับสองกล่องสามร้อยห้าสิบบาท
สุด สองกล่อง สามร้อยห้าสิบบาทโทรเลยพี่น้องศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้าพร้อมแล้วนะครับที่จะ
ครับ
บริการส่งพี่น้องถึงบ้านอร่อยง่ายๆแบบนี้เพียงแค่โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้ากินเลยคุณชาคิดอร่อยยังไง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว คุณชากิดครับ เพิ่มเติมนิดนึงถ้าเป็นคุณชากิดเนี่ยอยากจะเพิ่มอะไรไปบ้างในในตัวนี้
ครับ
อ๋อผมเป็นคน
หรือ อยากจะเป็นสูตร อ่า
ผมเป็นคนชอบกินรสจัดอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเพิ่มตรงเนี้ยผมคงจะเพิ่มพริกไทย
พริกไทยอ่า
พริกไทย
จะใส่หนักๆเลยอ่ะผมเป็นคนที่ชอบกินมากกินจนเอ้ยจริงๆนะกิน
ครับ
เฮ้ยคุณนี่มันน่ากลัวนะเนี่ย
นะถ้าโจ๊กเนี่ย
ไม่แต่ใส่พริกไทยโรยไปหน่อยนะน่าจะหอมเลย
นี่แต่นี่แต่แต่ว่าคุณคุณชากิตเขาไม่กินพริกไทยแบบขวดสำเร็จนะเขามาตำเองแล้วเขาก็โรย
ไม่ลำบากขนาดนั้นมั้ง
สามเดือนได้กินทีอะครับคงเป็นอาหารที่
ครับ
มีมีค่ามากๆเลยนะครับถ้าเราพริกไทยตำเอง
โอเคครับ
เอา ครับอ่ะคุณมันซุดครับ
ครับ
มี
พูดพูดนิดนึงครับคุณมันซุด
ลองชิมไหมครับ
อร่อยมากเลยครับ
คุณยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ
อ๋อยังมา
คุณลองชิมคำหนึ่งเดี๋ยวผมให้คุณชิมคำหนึ่ง
ครับ
แล้วจะเอาไปจะรีบเอาไปฮะอ่าโอเค
แล้วผมจะรีบเอาไป
ครับเป็นไงบ้างครับ
ยัง
เอา
บิสมิลลาห์
ครับ
คุณคิดดูอร่อยไหม
มันยังไงครับ
อร่อยไหม
ยังไม่รู้สึกเลยนิดนึง
ร้อน โอ้โหยังไม่รู้สึก
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าคุณกินนะ กินเนี่ยมันอร่อยมากเลยนะแต่ถ้ากินไปแล้วดูซีดีนี้ไปนะ
ครับ โอ้โห
โอ้โห
ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความเพลิดเพลินห้าประการเสี่ยงสู่นรกพี่น้องครับเราจะไม่ลงนรกฮะ
มันช่างเข้ากันเหลือเกิน
ฮะ
เหลือไปเห็นมาดี
เหลือไปเห็นใคร เหลือไปเห็นอะไร
ไม่ก็กินมา
โอเค อ่าโอเค
ไม่คุณจะหยิบซีดีอะไร
ก็เพลินเพลินไม่นี่ไง
อ๋อรักแท้เกิดที่บ้านแหม
ไม่ใช่ก็ดูนี่ไงไม่ใช่ว่ากินไปแล้วดูซีดีของเราไปเนี่ย
อืม
ซีดีแผ่นไหนก็ได้
อ๋ออ๋อ
อืม
มันจะได้เพลินเพลินเพลินกินเสร็จ
อ๋อโอเค
อืม
แล้วเอ้าหมดแล้วเหรอโอ้โห
อ๋อ หมดแล้วต้องทำยังไงชงใหม่
ชงมาอีกแล้ว
ครับ
โอ้
ทีนี้แม่บ้านก็บ่นแล้วแหละบ่นแล้ว
ไม่ได้กินข้าวกันไหม
นะครับอ่ะ